ฮัลโหล โยสวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับแบงค์คุงอีกแล้วนะฮะ เป็น part ที่2 EP ที่2นั่นเอง กับ การจะมาตีบวก ติดแตกแหกเจ็บ วันนี้จะมาตีลูกชอนะฮะ ลูกชอ อยากให้มันติดนะ ตีล่อก่อนตีล่อ แตกไป แตกไปแล้ว อยากให้ติดมากเลยจะได้ฟูลแมนยูเนี่ย ชอบมากเลยแมนยู เอาเปลี่ยนเป็นผู้รักษาประตูก่อน เดี๋ยวมันแตก กันแตกกันแตก มาชนกัน5 ที 1 2 3 4เฮ้ย หลงกดว่ะ ชิบหายแหลกอีก ก็ยังดีวะมันติดอะ ของ สุดท้ายเนี่ยฮะก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่านะฮะก็ย้อนกลับไปดูได้เลยครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์และกดติดตามเพื่อชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ